ซึ่งน้ำมันเครื่องทวิตเตอร์นะครับยังได้ รับรองมาตรฐาน Approve จากหลายสถาบันนะครับผมอาทิเช่น ได้รับรอง Approve จาก Catalyst ECF 3 แล้วก็ได้รับ Approve จาก ACE E7 ถึง E12 นะครับแล้วก็ ACE E9 ถึง 12 Approve จาก MAN M8275 และ M3575 นะครับ และได้รับ Approve จาก Mac EO O Premium Plus EOS 4.5 นะครับแล้วก็ได้รับ Approve จาก Dial DOC 10 LA นะครับแล้วก็ได้รับ Approve จาก Kermai CES 20081 CES 20086 นะครับ และก็ได้รับ Approve จาก API CK4 CJ4 CI4 และ CS4 นะครับ ต่อมานะครับได้รับ Approve จากมาตรฐาน Volvo VDS 4 VDS 45 นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับได้รับมาตรฐาน Approve จาก Mercedes-Benz นะครับ 228.31 แล้วก็ได้รับ Approve จากมาตรฐาน Renault RLD 3 และ RLD 4 นะครับ แล้วก็ได้รับมาตรฐาน Approve Detail Diesel 93K 218 และ 93K 222 นะครับ แล้วก็ได้รับมาตรฐาน Approve จาก MTU 2.1 แล้วก็ได้รับมาตรฐาน Approve จากมาตรฐาน JASO นะครับ ก็คือมาตรฐานฝั่งญี่ปุ่นเนาะ DS2 โปรแกรมนะครับ